ตัวหรือเปล่า
หมุนตัวก่อนหมุนตัวก่อนเออ
อ่า
นี่
โอ้โหแล้วเหรอเนี่ย
ได้แล้วได้แล้วเรียบร้อย
โอ้โห นี่นี่อะไรวะเนี่ยกล่องมันใหญ่ด้วย
เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เจ็ดพัน
สี่ร้อย
เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ
กดผิดนะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Masaru Japan Store พวกเรา
แฮงค์บ้านเฮีย วันนี้ก็เป็นวันว่างๆของพวกเรานะครับก็เลยพามาช้อปปิ้งกันซะหน่อย
อ่าแต่ว่าช้อปปิ้งธรรมดามันไม่ใช่ต่างของรายการเราอยู่แล้วเพราะนั้นกติกาจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผม
อ่า มันมีคนเจ็บตัว
กติกาในการช้อปปิ้งของเราในวันนี้ไม่มีอะไรยาก แต่ละคนจะต้องโดนปิดตาและจับหมุนให้เดินไปในร้านด้วยความมืดมิด ถ้าชนหรือแตะของชิ้นไหน ของชิ้นนั้นจะเข้าไปอยู่ในตะกร้าทันที ถ้าแตะโดนตู้กระจกก็จะต้องชี้สุ่มจากตู้นั้นหนึ่งชิ้น โดยเราจะให้แตะได้ทั้งหมดไม่เกิน สิบห้า ชิ้น ใครที่แตะได้ราคาใกล้เคียง สองหมื่น บาทที่สุดจะเป็นผู้ชนะ และได้ของในตะกร้านั้นกลับบ้านไป อีกสองคนจะเป็นคนจ่ายเงินซื้อของให้กับผู้ชนะ <laughs> แต่เราก็ไม่ได้ใจร้ายเกินไปขนาดนั้น โดยเราจะมีตัวช่วยทั้งหมด หก item หนึ่ง เรียกพนักงาน item นี้จะสามารถใช้พนักงานช่วยคำนวณได้ว่าควรหยิบอีกกี่ชิ้นถึงจะใกล้ สองหมื่น ที่สุด แต่จะเชื่อหรือไม่เชื่อพนักงานก็ได้นะ สอง เปิดตาได้ หนึ่ง วินาที สาม สิทธิ์ในการเลือกจุดเริ่มต้น สี่ เพิ่มสินค้าชิ้นต่อไปที่แตะได้ให้เพื่อน ห้า ลดสินค้าของเพื่อน หนึ่ง ชิ้น และสุดท้าย หก สลับสินค้าในมือกับของเพื่อน โดยให้บอกเบอร์ลำดับของสินค้าที่เพื่อนแตะ
คือจริงๆต้องบอกว่าก่อนเริ่มเกมเนี่ยก็ไม่มีอะไรพอจะโอนให้ออกมันรู้สึกตื่นเต้น
ออกปุ๊บคนแรกเลยนะ
<laughs> ออกลุกคนแรกเลย
อ่า
น้อย
เอาออก
ออก
ชนะคนสอง
อ่าหนึ่งสองสาม
ไอ้เหี้ย
เจ็บจนพอกัน
อ่ะเราจะเริ่มด้วยที่เบลนะครับ
เฮ้ยเมื่อกี้ลืมถ่ายว่ะต้องกดอัดว่ะ
ถ่ายนานแล้วพี่
อ๋อเหรอเหรอไม่เอาใหม่เหรอ
ไม่เอาพี่เอาเลย
คนแรกไปก็แพ้อยู่ดี
เดี๋ยวก่อน
หมุนตัวหรือเปล่า
หมุนตัวก่อนหมุนตัวก่อนเออ
อ่า หมุนตัวเพื่ออ่ะ
เนี่ยให้งงง
อ่า
โอเคไปได้ เดินไปเดี๋ยวจะชนแล้วบอก
กูจะ ถ้ากูชนพวกมึงคือกูต้องซื้อพวกมึงด้วย
<laughs> ถ้าตัวกูแพงอะ
กูจะชนยัง
ยัง
โอเค
หยุดหยุดก่อนซ้ายขวาหน่อยก็ได้
เออ
นี่ไงชนไหมกูชนไหมชนไหม
ยังได้อยู่
อืม
แต่ชนแล้ว แต่ยังแต่เลยเปล่าแต่เลยเปล่า
ไม่ ไม่กูชนอะไรวะ
ข้างหน้ามึงใกล้มากนะ
คือมึงเดินไม่ได้แล้ว
ครับอ่ะโดนโดนโดน โดนหนึ่งโดนหนึ่งไป
อ่า
นี่คือกูเดินโดนแล้ว
อ่ามึงกลับมาหน่อยกลับมา
โดนแล้วหนึ่งชิ้นหนึ่งแตะ
ไป
นี่กูชนใครอีกเนี่ย
กูเองกูเอง
มึงจะเดินไปไหนเนี่ยเดินกลับบ้านเลยปะเนี่ย อ่าโอเค
เปิดอยู่แล้ว
ชี้ไกลเหรอเอาอันนี้ก็ได้
อ่า
โอเคตัวนั้น
อันนี้มั่งนี้พี่อันนี้อันนี้ เออเออเออซ้ายพี่หน่อยซ้ายพี่ซ้ายพี่ดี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 ตัวนี้ตัวนี้กำลัง งามเลยเออตัวนี้
อ่าตัวนี้ด้วยเอา
It was at this moment that he knew.
ตัวนี้มันได้ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดินไปดูเอา
เดี๋ยวค่อยเซ็นเซอร์เอา
รู้เลย
รู้เลยกูเลือกเลยกูอยู่ไหน
<laughs>
เนี่ย
นี่คืออะไรเนี่ย
อันนี้กำแพง
อ่าตู้นี้ตู้นี้
อ่า มึงเปิดทุกตู้ที่
เอานี่
อ่า อ่าตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้กูแตะตู้นู้น อ่ากูแตะตู้นี้ด้วย
ชี้
อ่านู้น
สัตว์กูเปิดซ้ายมึงเอาชี้ขวา เหมือนกวนตีนอะ
やれやれだぜ。
ตัวนี้ชี้ไว้ก่อน
เอาตัวนู้น
แน่ใจนะ ให้เปลี่ยนได้นะ
ตัวนั้นแหละ
เปลี่ยนเปล่า
ไม่เป็นไร
ไม่เปลี่ยนนะ
เออ
อ่าเอาเอามือออกมือออก
โอเค กล้องถ่ายไว้นะครับ โอเค ตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวค่อยหยิบมาแล้วกัน
อ่า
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 เป็นตัวไฮไลท์เป็นตัวไฮไลท์
อ่าถือว่ามึงแตะแล้ว อ่า
อ้าว
อ่าเดินต่อ
เฮ้ย จะแตะหน้าขวา เฮ้ย แตะแล้ว
ตรง อ้าวชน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 
ใช้ item ให้เขาแนะนำ
ร้านเนี่ย
ฟ้าเดิน
เอาเราให้พนักงานมาช่วยนะครับ โอเคเราต้องการทั้งหมด
ครับ
สิบห้า แตะ แล้วก็ให้ราคาใกล้ สองหมื่น ที่สุด แต่ตอนนี้หยิบมาเท่านี้แล้ว คิดว่าควรหยิบอีกกี่ชิ้น หรือว่าไม่ต้องหยิบแล้วดีกว่า
อืม
เมื่อกี้มีตัวนั้นด้วยนะที่โดนไป ควรจะแตะกี่ชิ้น
ว่าน่าจะประมาณห้า
อ่ามันห้าอ่าเชื่อพนักงานไหม
ห้าเหรอ
ไม่เชื่อ
เชื่อ เชื่อดีไหมเนี่ยเฮ้ยเขารู้ดีที่สุดแล้ว
โอเค ขอบคุณครับ ห้าแตะนะ
ขอบคุณครับจะแตกอย่างนี้เลย
อ่าได้เพิ่มอีกหนึ่งชิ้น
หนึ่ง สอง
โอ้โหเหมือนมึงรู้อ่ะ
สาม
กวาดเรียบนะครับพี่เบลพี่เบล
ขี้เกียจแล้วสี่
พี่เบลพี่เบลแฮตทริกแล้วสี่แล้ว
ห้า
โอ้โหห้าแล้ว
หก
โอ้โห
เจ็ดนี่ไง เท่าที่ฟังแล้วมันดูน่าจะ มีราคาในระดับหนึ่งก็เลยบอกว่าแตะอีกห้าคือกูก็เลยแตะไปเจ็ดเผื่อ
นี่เรา
โอ้โ
เลย
เราเอาใกล้สองหมื่นสุดนะ
ห
เออ
อ๋อโอเค
อันนี้คิดว่าไม่เกินแน่ๆ
กูว่าไม่น่าเกิน
รู้สึกไงบ้างครับ รู้สึกไง
ก็รู้สึกว่ากลัวตกบันไดฮะ
ไม่ต้องกลัวครับ
ของเบลใช้ไปครบสิบห้าแตะเลย
กูต้องบอกไว้เลยว่ากูรู้แปนมาสรุอย่างดีเลย
โอ้โห
เดินไปไหนมาไหนได้หมดเลยด้วยความที่กูเป็นซุปเปอร์คอมพิวเตอร์นะ โอ้โห โอ้โหแม่งปวด
หมุนหมุนหมุนกลับด้านหมุนกลับด้านด้วยหมุนกลับด้านด้วย
แม่งปวดหัวกว่าที่คิดนะเนี่ย
อ่ะไป
เดี๋ยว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 เฮ้ยโอ้ยแต่โดนเสาอ่ะ
โดนเสาไม่นับ
อ่ะเสานี้กัน
อ่าโดนตู้แล้ว
เอานี้แล้วกันเสาขวา
นี่ตรงนี้เลย
โอเคตัวนี้
สักสี่ห้าเก้าค่อยแตะอีกทีหนึ่งเป็นกลยุทธ์
โอเค
เพราะว่า
สี่แต่หนึ่งสี่แต่หนึ่งเหรอ
หนึ่ง สองสาม
ปลาฉลามขึ้นบก
สี่
ห้าหกจิ้งจกยัดไส้
โอ้
อุ้ย
คอกู
อะไรอ่ะ เอาสองข้างพร้อมกันเลยดิ
โดนแล้วโดนแล้วเนี่ยโดนแล้ว
อันนี้สองข้างเลย
อ่าสองข้างสองข้าง
โดนนี้ก่อนนี้ก่อนนี้ก่อน
นี่ อันนี้นี่นะนี่นี่นี่
อ่านี่
ตู้นี้ ตู้นี้เอาประมาณนี้แล้วกัน
ประมาณนี้ประมาณนี้เลยเหรอ
มีป่าวะ ประมาณเนี้ยมีอะไรไหมหรือ
มึงแน่ใจนะ
หรือมีชั้นเปล่าอะไรอยู่
กูให้มึงเปลี่ยนมึงเอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอาด้วยนะ
เรื่องเราไม่เคยเปลี่ยนอยู่แล้ว
กล้องถ่ายตรงนั้นเลยครับกล้องถ่ายตรงนั้น โดนไปแล้วนะ โอเคไปต่อ
ใจไม่ค่อยดีเลยอย่างเงี้ย กลยุทธ์กู
สามแสนนะ
สามแตะแล้วเหรอ
อืม
กูกะว่าสิบห้าแตะสองหมื่นเนี่ยมันเฉลี่ยแตะละประมาณพันกว่าบาท ด้วยความเป็นซุปเปอร์คอมพิวเตอร์กูกูจะแตะอันละพันกว่าบาทแล้วกัน
อืม เอ้ยโดนเสาไม่เป็นไรโดนเสา
อ่าแล้ว นี่เป็นตู้ใช่ไหม
เออแต่มันโดนเสา
เฮ้ยจับอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยก็จับเสาไง
อ๋อ
จับเสาไง อ้าวนี่ตู้ตู้นี้
อ่าเอานี่โต้แล้ว
เมื่อกี้เราชี้บนบนบ้างแล้วอันนี้เราชี้ข้างล่างประมาณนี้แล้วกัน
อ๋อโหแม่นมาก
โอ้โห
แม่นมาก
แม่นอะไรวะเนี่ย
หนึ่งในร้อย
รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
โอ้โหรู้ได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
เออ
เลยต่อเลยต่อเลย
อ่ะต่อเลยนะ
คนเตาเขาจะสลับกัน
ใกล้ถึงใกล้ชนยัง
ชนแล้ว
โอ้โห ชนอะไรวะเนี่ยอ่ะตรงนี้งั้นกูขอให้ ตัวนี้ไปให้ไอเบลแล้วกัน
ได้ตัวตัวนั้นป่ะมันบอกว่าชี้ให้กู
โอ้ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วเปลี่ยนไหม
ให้ชี้ให้เบลอันนี้ให้เบล
มันชี้ให้กูมันชี้ให้กู
อ๋อนี่ให้เบลเหรอ
เอออันนี้
โอเค
ตัวนั้นเปล่าตัวนั้นเปล่า
ใช้ใช่ อ่าเดินต่อนะหนึ่งอู้ชิตชนชนอะไรวะ
ชนกล้องชนกล้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ชนกล้องโอ้โหกูแม่นมากเลย
เราจะไปกูไม่มี
ใกล้ชนแล้วใกล้ชนแล้วใกล้ชนแล้ว
เออ เอ้ยโอ้โหแตะแล้วเหรอเนี่ย
แต่แล้วแต่แล้วเรียบร้อย
โอ้โห นี่นี่อะไรวะเนี่ยกล่องมันใหญ่ด้วยดิ
อ่า
โอ้โห
ให้เดาว่าอะไร
ไอ้นี้เหรอกล่องนี้น่าจะเป็นงานพวก พี โอ พี ป่ะ
อ่าใช่เปล่าไม่รู้
เพราะมันกล่องใหญ่แล้วมันก็ข้างหน้ามันเป็นใสๆไง
โอ้โปรโปร
อ่าเดินต่อแล้วนะ เฮ้ย
มือโดน
อ่ะอันนี้คือ อันนี้เป็นงานกล่องกล่องอะไรไม่รู้
นี่นะครับ
อืม โอ้โดนอีกแล้วนี่อะไรนี่ชั้นนี่ชั้นหรือกล่อง
โดนอีกแล้วอ๋อโดนอีกแล้ว
นี่ชั้นหรือกล่อง
ฉันฉันฉัน
นี่ชั้นอ๋อรอดรอดรอด
โดน
ระวัง
เอ้าโดนโดนโดน
แล้วโดนแล้วโดนแล้วโดน
โดนอะไรโดนอะไร
อันนี้อะไรวะอันนี้งานเล็กกล่องเล็ก นี่เรื่องอะไรอ่ะ ไม่รู้ไม่มีใครพูดกับกูด้วย นะ อ้าว
อ้าวอ้าวได้แล้ว ได้ตัวนี้แล้ว
แม่งไอ้งานถุงนี่แม่ง ไม่เท่าไหร่เนี่ย
เก้านะ
โอ้
อ้าวโดนอีกแล้ว
อ่าโดน
อะไรวะทำไมมันโดนเยอะจัง เอาประมาณ
อ่ะ
เอาสูงๆแล้วกันเอานี้
ไอ้เหี้ย
อ่ะสีเขียวตัวสีเขียว
นี่กูดูหลังมันเนี่ยเนี่ยมือมันสีเขียวเลยเนี่ย
ตัวสีเขียว
อ่าตัวสีเขียวครับ
สวัสดีนะครับ โอเคเมมไว้ก่อนเหลืออีกห้าแตะ
ห้าแตะเดินแล้วนะ
เฮ้ยโดน
อ้าว นี่อะไรนี่อะไร
โดน
นี่ก็ของเหรอ
นี่นี่ตู้เนี่ย
ใช่ของ
อ๋อ
เหลืออีกสี่แตะนะลงมา
เรียบร้อยอีกสี่แต่
อุ๊ย นี่อะไรวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เดินเดินเดิน งั้นชิ้นต่อไปกูขอสลับกับชิ้นที่ หกของเฮียแล้วกัน
ก็ได้นะ ให้กูขวาอ่ะโดนนี่แล้วเนี่ย
อ่ะบวกไป
เอ้ยเอ้ยข้างหน้านี่จะจะโดนตู้ตู้ใหญ่แล้วนะ
มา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 ตรงตรงเนี้ยตรงเนี้ยมาตรงนี้หน่อย
ขวาไหม
ชี้ขวาเลย
ชี้ขวา
ขวาเลย
ไม่เอางั้นกูชี้ซ้าย
ขวาหลังหน่อย
<laughs> ขวา ขวาหลัง ขวาหลัง
แน่ใจป่ะเนี่ยแน่
ไม่เอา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 มันอย่างเงี้ยแม่งวางยากูแน่นอน อุ้ย อันนี้อะไรครับเนี่ยโดนถุงนะครับ
โดน
เฮ้ยจับอะไรอ่ะจับอะไรอ่ะ
แต่ไหม จะ ไอเทมแม่งก็ใช้หมดแล้วกูไม่ได้อะไรแล้ว
ข้างซ้ายนี่เปล่า
ข้างซ้ายอ่ะ
เออต้องใช้อ่ะ
อ่ากระจกกระจกกระจก
อ่ะตัวไหน
เอาตัวตรงหน้าแล้วกันปึ้ง
ตรงหน้า
เออเล่นเยอะ
ตัวไหนวะ
อ้าวกูรู้แล้ว
ส้มดำส้มดำส้มดำ
ข้างบนมั้ย
ข้างบน
ส้มดำเหรอ
เออ
ขอเดาว่าเป็นเรื่องวอลเลย์บอล มันชื่ออะไรนะ
ไอคิว
ไฮคิวไฮคิวส้มดำ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่ะไปตัวสุดท้าย
ปึ้ง
อ่ะ ตัวไหน
นี่
กล่องชมพูเหรอ
กล่องชมพูขอเดาว่าเป็น มันมีเรื่องอะไรวะ
โอเคจบตา
โอเค
โอเค
บอกความในใจหน่อย
ความในใจคือแม่งรู้สึกว่ากูเดินไปไหนก็ไม่รู้แต่กูรู้สึกว่ากูชนะแน่นอน
เอ้
เฮ้ยเลยว่ากูรู้แผ่นมาสรุอย่างดีเลย
ย
โอ้โห
เดินไปไหนมาไหนได้หมดเลย
หลังจากที่ดูแล้วเนี่ยสองคนแม่งราคาสูงมากถ้ากูไม่ชนะก็ไม่รู้จะว่ายังไงละ
ไปหมุนตัว
หมุน หมุน อ่าพอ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 
กูจะหมุนถึงพรุ่งนี้
พอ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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย ทำมานี่หน่อยดิ
เออ
อ่าอ่าเบล
อ่ะ
ตัวไหน
ตัว ตัวนู้น
อ่ะตัว
ขำอีกแล้วขำอย่างนี้ไม่ดีนะ
อ๋อตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็กกับตัวใหญ่
ตัวเล็กเล็กเล็กใช่
ไหนกูดูข้างหลังมัน
อ่ะ
มา
โดนไปสองอัน
อ่าเอามาทั้งสองอันเลย
มาเลยครับ
อ่าโอเค
เอาไปเลยอ่า
อ่ะ
อ่ะได้สองอันเลย
อันนี้อันนี้
ตัวสี่
อันนี้อ่ะ อ่ะ
อ่า
โอเคอันต่อไปสลับกับบาสเหรอ
กูขอสลับกับชิ้นที่หกของเฮียแล้วกัน
นี้กูต้องคำนวณก่อน ตรงนี้กูน่าจะอยู่แถวแถววันพีช
ใช่เหรอ
เปล่าวะ อันนี้ก็ได้ เที่ยไม่แพงแน่เลยว่ะ
อ่าอันนี้ครับ
นี่เข้ากองบาส โอ้ยแต่หนักอยู่นะเนี่ย ไอ้เหี้ยโดนแล้ว
อ่าตัวนี้ตัวนี้ หยิบออกมาเลย
โอ้โหกล่องแบบ
คิดว่าเป็นตัวอะไร
กูคิดว่าเหมือนมึงแน่เลยอ่ะ
อ่าชี้เลยชี้ชี้
นี่
โอ้โห นี่เลือกตามความรู้สึกแหละจริงๆแล้วอ่ะ
นี้นะมั้ง อ่ะ
โอ้โห บอกแล้วเลือกตามสัญชาตญาณแหละ
ไอ้เหี้ยอะไรวะ อ่า
อ่าโอเค
ตรงเลยครับตรงตรงตรงเลยไม่ต้องเลี้ยวเลย
ตรงเลย
ตรงเลยตรงอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย อ่าชนอ่าชี้ชี้
ชี้
ปกติชอบสูงต่ำ
กูกูจะอยู่สูง
อ่าอยู่สูง
ชี้ที่รักหน่อย
อย่าชี้รักเลยใครวะ
อ่าชี้ชี้ชี้
เสียวละ
เออ
อ่านี้
โอ้โหใช่แหละมันชอบอย่างนี้แหละ หลับตาทับตัวอ่า โอเค
ไม่ปลอดภัยแล้ว ตอนนี้ผมเหลือสิทธิ์เปิดตากับลบคนอื่นใช่ไหมซึ่งเพื่อนๆสองคนเนี่ยราคามันสูงมากเพราะนั้นผมจะไม่ลบนะครับ ผมจะแบบใช้สิทธิ์เปิดตาตรงนี้แล้วกัน
หนึ่งวิ
ไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้โหโซนนี้ไม่ปลอดภัยเลยนะเนี่ย
เมื่อกี้เขาเป็น โกโจซาโตรุไปแล้ว
อ่าตรงนี้นี่นี่กูจะเปลี่ยนโซนกลับไป
อ่าโดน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 อ่าตัวนี้ อันนี้ กูว่าเหมือนมึงรู้อะแต่ละตัวนี่คือไม่มีผู้ชายสักตัว
ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยนี่มันเชล
นั่นป้าย นั่นป้าย
อ่าโอเค
เออสอง
อ่าตัวนี้นะครับนี่ผมบอกแล้วยังไงก็บ้านแตก อ่าตรงไป
กวาดไปเลย
กวาดเลยเหรอเหลือกี่ชิ้นนะ
สองชิ้น
สองชิ้น
เดินมาไกลๆหน่อย
กู กูว่ากูน่าจะใกล้เคียงกว่าพวกมึง
ผมแน่ใจเหรอ
แต่แต่ฟังจากที่พวกมึงพูดแล้วเนี่ยของกูไม่น่าได้เอากลับบ้าน
โอเคโอเคอ่ะจิ้ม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 
อ่า อันเนี้ย
อ๋อชอบแบบนี้ครับผมอ่าชอบแบบนี้นะครับอ่าอ่าโอเคตัวใหญ่ให้
อืม อ่า
ระวังฐานมันซ้อนกัน
ตัวใหญ่เลยเหรอ
ติง
สงสัยจะเกินเหมือนกันเลยวะ ตัวสุดท้ายของกู
อ่าโดนโดนโดน
นี่เหรออันนี้นะ
เออโอ้โหเฮียแม่งเลือกกล่องใหญ่ด้วยอันนี้มึงเข้าบ้านได้อันนี้
อ๋ออันนี้
อันอื่นอันอื่นมึงเข้าบ้านไม่ได้
นี่กูเลือกอะไรมาบ้างวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยโหใหญ่สัตว์
ไม่ถึงกล่อง
เหี้ย
ยังไงครับผมคิดว่าตัวนี้ประมาณกี่บาท
โอ้ไม่รู้สามพันเหรอ
เรียบร้อยเรียบร้อย
นี่ราคาคิดนะครับ สามพัน นะให้ดูราคาจริงเป็นไงไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่
อ่ะ
โอ้โห
อ๋อ
โอเคครับสรุปราคาเริ่มจากของเบลก่อนเลยไป
เรามาดูราคาของผมกันหลังจากที่เห็นคร่าวๆผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วตัวนี้คือ
ลุลุตนะครับผมตัวนี้
หนึ่งพันเก้าสิบเก้า
ต่อไปนะครับน้องมูเมตัวนี้นะครับผม สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
สี่พันหนึ่ง
โอ้แทบจะไม่ต้องแข่งแล้วเนี่ยตอนนี้ห้าพันสองแล้ว
อันนี้นี่น้องฟ้าครับหรือน้องโซล่าของเรานะครับ ตัวนี้ อันนี้ฉายานะครับผม
หนึ่งหกเก้าเกา
หนึ่งห้กเก้าเก้าครับผม
ฮัตสึเนมิกุครับตัวนี้
มิกุมิกุผมชมพู นะครับแปดเก้าเก้าฮะ
แปดเก้าเก้า
นี่มันงานสาวล้วนเลยนี่หว่า
อืม
happy จังเลย
โอ้โห
ตัวนี้อะไรอ่ะ
มิกินะครับผม
มิกิห้าเก้าเก้าแนม สี่สองเก้าครับ
แรงนะเนี่ย
ต่อไปน้องเลมน้องเลม เจ็ดสองเก้า น้องเลมอีกแล้วน้องเลมนี้สี่สองเก้าครับต่อไปฮะน้องเลมเหมือนกันสี่สองเก้าเหมือนกันฮะ
นี่มึงแฟนคลับเลมใช่ไหม
ใช่
อืม
อ๋อ
เหมือนเอามือไถมา
เออมือไถมา
มือไถมาก
คือกูอยากได้เซตนี้กลับบ้านแน่นอน
ต่อไป เลมอีกแล้วครับสี่สองเก้า
สี่สองเก้า
สี่สองเก้าครับเลม
เออ
สี่สองเก้าครับเลม
เออ
สี่สี่สองเก้า
ต่อไปโอ้สี่สองเก้าเหมือนกันครับเลม
กูกลับไปนี่คือกูต้องติดแน่เลยว่าสี่สองเก้า
เหมือน ทั้งหมด น่าจะสิบ
แล้วอย่าลืมว่ามึงมีอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ราคาหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเก้า
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเก้า
ใช่
ตายห่าแล้ว
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเก้ายังไม่พอมึงยังมีตัวที่กูให้อีก
อ่าตัวที่สลับไอ้บาสมา
ฮะ
แล้วมึงรู้ไหมราคาเท่าไหร่
ราคาอะไร
งั้นกูขอให้ ตัวนี้ไปให้ไอเบลแล้วกัน ขอเชิญคุณบัสหยิบให้ดูหน่อยครับผม ตัวนี้นะครับ
ห้าห้าเก้าเก้า
ห้าห้าเก้าเก้า total ทั้งหมด สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบห้า บาท เฮ้ยแต่อันนี้ถ้านับ สามหมื่นแม่งขาดแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท
เออโคตรใกล้
นี่เป็นศึกระหว่างบาสกับบาส
อืม
ใครจะอยู่หรือใครจะไป
ไปแล้วพี่
เฮ้ยเดี๋ยว
มึงไปง่ายจังเลย
ผมเป็นคนไม่สู้คน
คือก่อนที่กูจะหยิบเนี่ยกูมั่นใจมากว่ากูน่าจะได้ แต่พอเห็นของแล้ว ไม่น่าจะรอด <laughs> มาดูตัวแรกกันดีกว่า อันนี้เป็นเลโอลีโอจาก Hunter Hunter
ครับ
ตัวนี้เป็นราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ตัวนี้ครับ โอ อี นะครับผมตัวนี้จากไตคอลเลคชั่น
ตัวนี้ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วปกติงานดอยมันแพงกว่านี้ไม่ใช่เหรอ
อ่าตัวนี้ครับผมวันนี้ราคาพิเศษสำหรับร้านเราเลยครับ
ตัวนี้ตัวอะไรครับบาสครับ
ตัวนี้ซุปเปอร์โซนิโกะครับ
อ่าตัวนี้ซุปเปอร์โซนิโกะสามร้อยยี่สิบเก้า บาท มาตัวไซส์ใหญ่ขนาดนี้ สามร้อยยี่สิบเก้า บาท
ใหญ่ใหญ่ไซส์เลย
อิชิบังกุจิใช่ไหม
ครับผมอันนี้เป็นอิจิบังกุจินะครับผม
อ่าตัวนี้เป็นลูฟี่นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง เป็นงานจับฉลากนะครับ อันนี้อิชิบังกุจิ อันนี้เป็นตัวที่ผมบอกว่าเป็นป๊อปใช่ไหม
อืม
ที่น้องบอกเป็นป๊อปกล่องนี้น่าจะเป็นงานพวก ที โอ พี ป่ะ เพราะมันกล่องใหญ่แล้วมันก็ข้างหน้ามันเป็นใสๆไง หน้าแตกยับเยิน
โอ้
อันนี้นะครับเป็นซิกซีโร่นะครับหรือที่เขาเรียกกันว่าเอ็กซันนะครับอันนี้ตัวนี้นะครับอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับอันนี้
อ๋อโอเค ราคาดี อันนี้บวกไปบวกมากูไม่เท่าไหร่นี่หว่า เจ็ดพันอ๋อสบาย
สบายนะครับผม
สบาย อ่า ตัวนี้ทริง
ตัวนี้เป็นงานสเกลนะครับอยู่ที่ราคา
เท่าไหร่
สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเป็นของ Outer นะครับตัวนี้
อ๋อตอนนี้เจ็ดพันสามครับ โอ้โหเลยหมื่นสองครับ
โอ้
โอเค ได้อยู่
ทางครึ่งทาง
อยากอยากได้ของผมไปแทนปะล่ะหมื่นสองเมื่อกี้
อันนี้ เอาไม่เป็นไร ตัวนี้ครับเป็นโซโล
King of Art นะครับตัวนี้
King of Art ครับผม
อ่าเป็นวาโนะนะ
หกร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง
บาคุโกนะครับจาก My Hero Academia ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่
ราคา
สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท
อ่า ต่อมาครับตัวใหญ่ตัวนี้ทริงอ่าตัวนี้นั่นก็คือ
บาโคโลมิวคูมานะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท
นี่เสียงเหมือนแบบจะขายของนะ Abdominizer
<laughs>
The Abdominizer, just nineteen ninety-five.
อ่าเราหยิบได้เป็นของราคาพิเศษด้วยนี่ มีป้ายลดราคา
ทันจิโร่
ทันชิโร่คิมิสึโนะไยบะนะครับตัวนี้เป็นของงานเซกาหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท อ่าตัวนี้เป็นซุนโงคูตอนนี้งานอิจิบังคุจินะครับ ขายแค่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวสุดท้าย ตัวนี้เป็นตัวอะไรครับ
อ่าตัวนี้นะครับบูดดี้นะครับจาก Toy Story นะครับผมมีงูอยู่ในรองเท้าบูทของฉัน อ่ากว่าจะพูดได้นะ
อ่าโอเค
อ่า
หมดแล้วเหรอกูมีแค่นี้เหรอ
ราคาเท่าไหร่นะ
อ่าตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับผมรีโวเทคตัวนี้นะ
อ่า
แต่อย่าลืมมึงมีงานลูฟี่เกสอีกตัวหนึ่ง
ฮะ
เป็นลูฟี่ X พัทนะครับเกียร์สี่ X พัท
อืม
เอ็กพัท
อ่า
ราคาครับ
อยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เจ็ด เจ็ดพัน
สี่ร้อย
เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ
ผิดอ่ะ
โอ้โหนี่เกินมั้งวะเนี่ย
เชี่ยโอ้โหออกมาได้หนึ่งเก้าเก้าศูนย์เจ็ด
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์เจ็ด
กูบอกแล้วซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ต้องอย่างนี้ครับผมโอ้โหตอนแรกนึกว่ามันต้องเกินแน่ๆพอมา
โอ้โห
เจ็ดพัน ผมคำนวณไว้แล้วผมคำนวณไว้แล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวก่อน คุณลืมอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อน
มีอีกเหรอ
มีอีกคุณยังมีตัวนี้เหลืออยู่ ตัวนี้นะครับอยู่ที่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ
โอ้
เมื่อกี้มันเกือบเกือบสองหมื่นพอดีอันนี้อันนี้เท่าไหร่นะอันนี้เท่าไหร่
สองสี่หกศูนย์หก
อันนี้หมื่นเก้าเมื่อกี้เพิ่มมาอีกสี่พัน
ใช่ เออนี่ไปสี่พันจบ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูของกูว่าใครจะใกล้เคียงกว่า
เออไม่เป็นไรกูว่ากูว่าได้อยู่เพราะนี่มันแค่สี่พันกว่าบาทเกินมันนิดหน่อยยังได้ยังได้สบาย
อ่าโอเค
นี่ขนาดปิดตาเนี่ยง่ายง่ายง่าย
ต่อไปนะครับยินดีต้อนรับสู่เกมแห่งความมืดนะครับ เพราะเรามียูกิ
คนละยุคที่
อะไรโยเกะ
คอร์โยกิคอร์โยกิ
แหมเพลงตามขึ้นมาตอน
อ๋อ ครับมาตัวแรก
ตัวนี้เป็นดาราตลกไทยนะครับวันนี้
ใครครับ
แอนนา
วันนี้คุณบาส top form นะครับ
สามห้าเก้าอันนี้
เป็นเซตดับเบิลเซต้านะครับตัวนี้เป็น
อ่า
เอ็มจี
กันดั้ม ครับราคาแค่แปดเก้าเก้า
แปดเก้าเก้าถูกจัง
อันนี้กล่องใหญ่มากเลยตอนแรกนึกว่าสามสี่พัน
เออ
เออ
กูได้ตัวผู้หญิงมาเยอะงี้เลยเหรอ
ก็บอกแล้วไง
บ้าแตก
บอกแล้วไงมันเป็นจิตวิญญาณมึงดูดิขนาดกล่องวันพีชยังได้เป็นผู้หญิงเลย
อ่าบอนนี่นะครับผมอ่าแกไลเลดี้บอนนี่นะครับสามสองเก้าอุตมายมิโก
อันนี้ครับเป็นเนมิกุนะครับผม
หนึ่งเก้าเก้าเก้าแล้วก็นี่ครับงานบักกี้ดีเอ็ก ดันเปสโต้บักกี้สี่สองเก้าอ่ะแคทวูแมนหนึ่งสี่เก้าเก้า ไมโครแมนครับผมสามห้าเก้าครับผม ตอนนี้กูเท่าไหร่แล้ววะ
ห้าพันแปด
<laughs> ผ่านไปครึ่งหนึ่งแล้วนะห้าพันแปดต่อไปตัวนี้ครับ
มิสกะมิโคโตะนะครับจากเรียวกัน
เกิน
สี่สองเก้าครับผม
อันนี้เหมือนเปิดตาเลือกอะ
<laughs> โอ้โห
ดู
อันนี้ซุปเปอร์โซนิโกะนะครับผม
ชื่ออะไรนะ ซุปเปอร์โซนิโกะครับนี่หนึ่งเก้าเก้าเก้าอ่ะวันนี้ ไวท์วอชเซตเซต
อ่าตัวนี้เป็นฐานของ เอส เอส ครบรอบ ยี่สิบ ปีของ Kamen Rider นะครับผม
หกเก้าเก้าครับ อันนี้ของบาสที่สลับมา
ใช่
อ่าห้าเก้าเก้า
ต่อไป
โอ้โห
จากคันไตคอลเลคชันครับตัวนี้
อ่าร้อยเก้าเก้านะครับตอนนี้
ร้อยเก้าเก้า
อี คิว นะครับผมยูกินะครับผมไม่ได้มูโตยูกินะครับ
ครับ
เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้นะครับอยู่ที่ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
อ่านี่นะครับ งาน
เนนลอยนะครับตัวนี้
อ่านี้เนนรอย อันนี้สี่สองเก้าครับผม อ่า พี โอ พี ครับพอเดี๋ยวไฟเลทเอ่องานอุซบแล้วก็สองสองสี่เก้าครับ
สองสองสี่เก้า
รวมเป็น
หนึ่งสองเจ็ดเจ็ดห้าครับ
โอ้แพ้แพ้ครับ
แพ้ยับเลยครับผม
เสียตังค์แล้วดิวันนี้โอ้
โอ้โห
<laughs> เยอะเลยนะมึงนะ
เออคือต้องบอกว่ามันง่ายมากเลยครับเกมนี้
พี่เขาลดให้เหลือสองสี่ถ้วนๆอ่ะ
สองสี่ถ้วน
โอ้ ใครคิดคอนเซปต์รายการวันนี้วะ
มึงอะ
กลัว <laughs> เหี้ย
โอเค
อ่ะ เอาแล้วนะครับ
ยอดเข้าแล้วนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เอาช่วยเปิดประตูหน่อยดิ
โอ้
ขอบคุณมากครับผมวันนี้สนุกมาก สนุกมากจริงๆครับผม
ถามกูถามกูไหมว่ากูสนุกด้วยไหมเนี่ย เดี๋ยวรอบหน้านะครับเอาใหม่นะครับผม
ไปกลับบ้านกันเดี๋ยว